สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมากับผม TheMaxmerock วันนี้จะมาเล่น Happy Wheel ครับ เอาละมาเล่นกันเลย บางคนก็ยังจะไม่รู้นะคะว่า Happy Wheel คืออะไร แต่ว่า Happy Wheel นั่นก็คือ มันเป็นเกมที่สนุก แต่ไร้สาระนิดๆ ก็คือเราสามารถเล่นเกมจากด่านที่คนอื่นสร้างได้นะครับ เราก็สร้างได้เหมือนกัน แล้วก็ลงเล่นผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็จะมาเล่นด่านคนอื่นนะครับ เราจะมาเรียงตามเรตติ้งที่คนเขาชอบกัน จะเล่นด่านไหนดี อ่ะ Slender Man เหรอ มาเลย อ้าว เชี่ย ปาบอลอย่างนั้นเลยเนี่ย เย้ ปาบอลใช่ไหมนี่ เอาเดทเชี่ย อ๋อ no มันกำลังจะมา เอาใหม่ ยังมันๆเอาไอ้นี่อีกแล้ว Slender เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป หนีแล้วเอ้ย ไม่อยู่ละ อันไหนดี The Wish เอาเล่นเล่น เลือกตัวด้วย เอาตัวนี้ The Wish เอ้ยไอ้เหี้ย เริ่มมาก็ตายเลย อุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ลูกหัวขาดแล้ว เออคอคอหัก เอาใหม่เอาใหม่ อืม ต้องไปเก็บนี่ให้ได้เหรียญ เออ มีพิมพ์ โอ้โอ้โอ้อ้า ถีบหัวลูก ไม่เอา อืม ไม่เอา อันนี้ดีกว่า เหมือนเดิมครับตัวเดิม อื โอ้ โอ้ยรอดได้ไงวะโอ้ยเทพเมฆมากเลยโอ้ยเทพยังไงรอดด้วยเฮ้ย ยังไงรอดด้วยโอ้ยเหี้ยใกล้ถึงแล้วยะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใกล้ถึงแล้วมึงจะมาล้มทำไม อืม เอ๊จำได้ว่ามี อ่านี่ ลองอันนี้ดู โอ้ปามีด จะเป็นบีเบอร์จะเป็นบีเบอร์ อ่าโดนเสียบด้วย ชึก ชึก นี่เอาไปกินเลยข้างหลัง เอาไม่โดน ไอ้ซันตาคลอสฉึกไอ้เตเป็นรีเวอร์แล้วไปที่เอา ไปเอาไปเอา เอาไปดิไป ไปเลย ไม่โดน เนาะ ยุ่งยากลำบากจริง เอาใหม่ ฉึกเอาไม่โดนใครเลย ฉึก เฮ้ยไอเด็กมันทำอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาซันตาคลอสตาย นี่โอ้ยยกขึ้นมายกขึ้นมายกไม่ขึ้นครับ ยุ้ย เฮ้ย เล่นอะไรต่อดี เอออันนี้ก็น่าหนุกกันนะ ยิบดาบ มันพุ่งตูดกูนะ หลบไปดิ เออมึงหลบไปก่อนได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่ จริง มาเลย เออ มามาเลยมา มาที่จะหนีไปไหน ตายแล้วมึงอ่ะ กูชนะแล้วไอ้เหี้ยกูกู เฮ้ยยะ อ้า โอ้ ตูดกูเอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ยโดนแทง ขามึง ตายพลังสปีด เออ ยอดแล้วเว้ย กูตายกูตายละ มีด่านซามูไรอยู่นี่นะเดี๋ยวหาซามูไรก่อน ตอนนั้นเล่นโคตรมันเลย เร็วๆอยากเล่นแล้ว โอ้ย จะมา loading เลวงเลเวลอะไรเนี่ย ขอ cutscene แป๊บนึง มามาต่อต่อต่อ ต่อ โอ้ย อืม เล่นไหนดีวะเนี่ย Hardcore ซามูไร Hardcore กอไก่ ซามูไรตรงไหนวะเนี่ยเออ เย้ ชึก โอ้เป็นไงเอ้ยตุ้มโอ้โหโคตรดีเลยเอาไอ้เหี้ย เอาตายเลยชักกระตุก มามึงทำให้กูตายมึงก็ต้องตาย เอามึงไม่ตายอ่ะมึงไม่ตายอ่ะไป ตายไหม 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 เออ นี่ตายตายเลยนี่ลงไปเลยปุ๊บ แดก อ้าวกูตายเองอ้าวแม่งเอาแล้ว <laughs> เลือดออกเลย พลังเดอะฮัก เอา ไม่เอาอะไม่มัน อืม ลิทเทิลไปแมวซามูไรแคนนอน อ้าวมาแม่งก็ไอ้เหี้ยเหมือนอะไรวะ ไม่มันไงโอ้ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอก อ้า เอาใหม่ มาเดี๋ยวหลบให้ดูมา เอาไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ ซามูไรแบทเทิล มาเลยเอ้ยแม่งมาไม่ให้กูตั้งตัวเลย กูอ่านไม่ทันนะเนี่ย โอ้ยให้กูตั้งตัวมั่งสิครับ มาเลยไอ้เชี่ยแม่งเดินมาจะทิ่มกูเลย เฮ้ย ไม่เอาไม่มัน เรียงตามเรตติ้ง ในเรตติ้งเยอะๆเล่นเลยซามูไร อืมก็น่าสนใจอะ วิธี swing the sword จะให้ทำยังไง อืม มาสอนฉัน
Oh, my leg!
ให้มันร้องมา เอ้ย มันมีอะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยว เยอะ ถูกว่าว่าในไกลพื้น ยังมีชีวิตรอดครับ นี่โยคะ ไอ้เป็นบอย โจโจผมชื่อเอกชื่อเอ แดกเพชรดีกีดีดี เออ เอ้ยอีพิก เรียกตัวด้วย เราต้องเป็นตัวนี้ มั่ง เอาก็แค่นี้เองนี่นา นึกว่าจะมีอะไรซะอีก อ้าวมันโดนเองไง ไป พอแค่นี้แหละ สำหรับ part แรกของ Happy Wheel ขอสวัสดีครับ